สวัสดีครับ ผมนครตะลอนทัวร์ครับ ตอนนี้ วันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมยังอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ตรงนี้คืองานเกษตรแฟร์นะครับ กำแพงเพชร หกสิบสาม วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นงานเกษตรแฟร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับตามผมมานะครับนครตะลอนทัวร์ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนครตะลอนทัวร์ช่องที่จะพาพี่น้องไปดูสถานที่ท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนประเพณีวัฒนธรรมและการเกษตรพอเพียงช่องที่หลากหลายแต่ได้สาระมาครับมาเรียนรู้ไปด้วยกันงานเกษตรแฟร์ จังหวัดกำแพงเพชร ปีสองห้าหกสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ นี่คือทางเขา นะครับ นี่ครับวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ กับณลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สิริกิติ์อุทยานเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับ ประตูทางเขา นี่คือประตู ทางเข้านะครับ นี่เลยครับผมมาโซนบีครับ มาโซนดีเป็นโซนบีเป็นการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย นะครับพืชปศุสัตว์ประมง นี่ครับโซนบีเมื่อกี้นี่โซน เอ เป็นโคกหนองนานะครับผมพาเบิง มาโซน บี เป็นการจำหน่ายสินค้าพืชผักปศุสัตว์ประมง สวัสดีครับสวัสดี
ก็มีนะคะ ไข่เค็มก็มีนะคะ
สวัสดีค่ะอันอันนี้ห่ออะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่เป็นเมี่ยงค่ะเมี่ยงเมี่ยงคำ
อ๋อเมี่ยง
เมี่ยง
ค่ะมาคำละสองบาท
เมี่ยงภาคเหนือ
อืม
เมี่ยงเหนือ
ขนมข้าวข้าวไรเบอรี่ค่ะ ไข่เค็มข้าวไรเบอรี่ด้วยนะคะ
ครับ
เลี้ยงเป็ดเองด้วยค่ะ
อ๋อ
อืมครับ
เป็นของอำเภอโกสัมพีนะคะ
น่าอร่อยเนาะ
โกสัมพี
โกสัมพี
ใช่ค่ะ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
โกสัมพีขนมครกข้าวไรเบอรี่
ใช่ค่ะขนมครกข้าวไรเบอรี่ค่ะ
กล่องละ
ไม่แพง
นี่ครับ
แม่ค้าทองม้วนค่ะเมื่อก่อนหยุดแล้วทองม้วนมาเอาขนมครกแทน
อืมครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนขายทองม้วนทองม้วนสด
ไข่เค็มนี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
แม่ค้าสวยหน้าตาดี
ใช่
ไข่เค็ม ข้าวไรเบอรี่นะครับ
ใช่ค่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยข้าวรำปลายนะคะ
โอ
แล้วก็คอกด้วยเกรด้ข้าวไรเบอรี่อีกทีนะคะเป็ดก็
ครับครับ
อ๋อ
เลี้ยงเองนะคะเป็นกลุ่มเกษตรทฤษฎี
อ๋อ
นี่ครับ
ใหม่อะค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
มีค่ะ
คุณ
ได้
มีพร้อมเลยค่ะใช่ค่ะ
คุณรจนาเพชรรัตน์อืม
อืม
รับ
มีไข่ต้ม
ขายส่งด้วยนะคะ
อ๋อ
อ้าวถ้าสนใจก็มางาน
คุณรจนามีเจ้าเงาะมาด้วยไหมเนี่ย
มีค่ะเจ้าเงาะไม่ไม่ยอมถอดรูปเลยค่ะ อยู่มานานไม่ยอมถอดรูป
ค่ะ เด้อค่ะ
มางานเกษตรแฟร์นะครับของจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สี่วัน
ประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ
นะครับ
สี่วันเนาะค่ะ
มาเลยครับที่นี่ ที่นี่คือ ชื่อชื่อร้านร้านแรกๆนี่นะครับเนาะ ใช่ไหมครับ
อำเภอโกสัมพีค่ะอำเภอโกสัมพี
โอ้ของอำเภอโกสัมพีนะครับ
ใช่ค่ะอำเภอโกสัมพี
อยากได้ขนมครกนี่ครับกำลังทำขนมครก ข้าวไรเบอรี่นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไข่เค็มมาเลยครับอำเภอ
อำเภอโกสัมพี
โกสัมพี นะครับ วันนี้ย้ายมาอยู่ที่งานเกษตรแฟร์
ใช่ค่ะธรรมดาขายอยู่ทุกวันอาทิตย์
ที่หน้าลาน
ลำโพต้นโพเนาะ
ลาน อุทยานสิริกิติ์อุทยาน
วันนี้เนาะ
ครับสิริกิติ์อุทยาน
ประชาสัมพันธ์
วันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ค่ะ
มาเลยครับถ้าอยาก กินข้าวไรเบอรี่ไข่เค็มนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้มีน้ำอะไรมั่ง
อันนี้มี สวรสกาแฟเย็นชาเย็นแล้วก็ชาเขียว
เอาเนี่ยละกันค่ะ
ยายติ๊กซื้อน้ำ
น้ำสวรสมากระทบโลกบ้านเรา
อันนี้อยู่ในงานเกษตรแฟร์นะครับ มีขาย ตั้งแต่วันที่สิบสี่คือวันนี้แหละครับไปจนถึงวันที่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งตำ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป
สินค้าโอท็อป
ผลิตภัณฑ์กาแฟโบราณกลุ่มแม่บ้าน มะเดื่อชุมพร
ค่ะ
ชุมพรนี่หมายถึงจังหวัดชุมพรบ่ครับ
อำเภอเหรอ
หมู่บ้าน
อ๋อหมู่บ้านชุมพร
โอ้เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านค่ะหมู่บ้านชุมพร
เป็นหมู่บ้าน มะเดื่อชุมพรนะครับ
ถ้าเป็นอำเภอก็อำเภอโกสัมพี
โอ้อำเภอโกสัมพีผมนึกว่ามาจากชุมพรใต้ <laughs> โอ้นี่มีบอกอยู่นะครับนี่
ค่ะ
นะครับ กลุ่มแม่บ้านมะเดื่อชุมพรโดยสุสุวพัฒน์พันสมพงศ์ สองสี่หกหมู่สี่ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ
เอาสักแก้วไหมแซ่บแซ่บ
เกี่ยวไหม
เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เอาหลอดไปอันก็ได้แจม
นี่ครับ
อ่าไม่เอาคนละแก้วแล้วค่ะ แซ่บน้ำสาวรส อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝีมือฝีมือ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝีมือเยี่ยม
มาเลยครับวันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดสิงหาคม ที่อำเภอโกสัมพีนะครับโอ้นี่เห็นนะตัวอำเภอเห็นแล้วป้ายอำเภอนะครับ โกสัมพี
โกสัมพีนคร
ค่ะ
อำเภอโกสัมพีเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้มาในงานเกษตรแฟร์นะครับ
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อันนี้นายเดินผ่าน
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นส้มตำมาเดินผ่านไป
คุณแม่ขายอะไรครับ
อืม
ส้มตำค่ะ
เอาเป็นเป็นอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองอันนี้เป็น
อำเภอเมืองค่ะ
บูธของอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
มีตำราไหม มีตำราไหมคะ
จากสวนสมพงษ์มีค่ะ
ในงานเกษตรแฟร์
รู้ค่ะ
ครบยี่สิบบาทขึ้นไป
ในงานเกษตรแฟร์
เอา เอาสี่สิบ
กำแพงเพชรนะครับ
เอาสี่สิบบาทค่ะ
ตำลาวเนาะ
เผ็ดสลบ
จัดจากวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
เผ็ดสลบค่ะ
แม่
สิงหาคม นะครับยายตีกำลังสั่งตำบักฮุง
ได้เลย
อืม
นี่ครับ
เผ็ดสลบตำหู
ตำบักฮุงพริกแห้งนะครับ
อืม
นะครับ
สูตรเยี่ยม
ของคุณแม่ใส่พริกแห้งน่าอร่อยนะครับ
มาจากสวนคุณพงษ์อะค่ะ
กระเทียม ฮะ
มาจากสวนคุณพงษ์ค่ะ
เอาคือบอกเล่าค่ะนี่
ค่ะลาวค่ะต้นตระกูลมาจากขอนแก่นกับ
เล่าค่ะ
บ่
เออเด็กกาฬสินธุ์ค่ะ
ยโสค่ะ
เอา
กาฬสินธุ์บอกกัน
ใช่ค่ะ
สวนผู้ใดก็
กาฬสินธุ์
สวนคุณพงษ์ค่ะ
อืม
สวนคุณพงษ์
ค่ะ
แซ่บแน่นอนค่ะวางสอ้
โอ สวนคุณพงษ์นี่ครับตำบักหุ่งขอนแก่น
ตำบักหุ่ง กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์
ผมมากำแพงเพชรเนี่ยผมนึกว่าบ่พอคนอีสานเนี่ยมาพ่อแม่
ค่ะหลายค่ะคนภาคอีสานหลายค่ะ
เออ ตำบักหุ่งครับเนี่ยจากขอนแก่นเนี่ยยายตีกสั่งตำบักหุ่งจากขอนแก่น
คุณพงษ์ค่ะ
แซ่บเว้ย
มาจากคนครับ
มาโซนนี่มาสองคนแล้วก็อยู่โซนฉลองบริสองคน
อื ม
พอมาสอง
อันนี้คือคนฝานบักฮุง
จ้ะ
นะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับเป็นอำเภอเมือง นี่คืองานเกษตรแฟร์ครับ เกษตรแฟร์กำแพงเพชรจัดระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โอ้ลืมเบิ่งหน่อย ลืมเบิ่งคุณแม่ตำมะละกอนะครับใส่น้ำตาลปิ๊บ
ใส่น้ำตาลบ่คะมักน้ำตาลบ่
นิดหน่อยค่ะ
อันนิดหน่อยเนาะ
นิดเดียว
อันนี้อะไรครับนี่มะขามบ่
มะขามเปียกค่ะ
มะขามเปียกนะครับ
ค่ะ
นี่มะขามเปียกอันนี้น้ำตาลปิ๊บใส่นิดหนึ่ง
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
บ่หลงจ้าบ่หลงอันเขามางานเกษตรแฟร์เพิ่นได้ถ่ายคลิปมานี่เดี๋ยวรอไม่เกิน
อันนี้ก็เป็นผงนัวด้วยค่ะ
อันนี้ผงนัว
ไม่เกินสามสิบนาทีถึงนะคะอาหารได้
ค่ะ
ผง
แล้วเพียบ
ผงชูรส
ค่ะ
ไม่ถึงเอ่อค่ะไม่ถึงสามสิบนาทีเดี๋ยว
นี่ครับปลาแดกเลยนี่
ถ่ายคลิปแป๊บนึงค่ะ
ปลาแดกขวดบ้านเฮ้าได้ไหนแม่นบ่
จ้ะปลาแดกจากทางทางภาคอีสานเฮาล่ะ
แถวอีสานเขื่อนลำเปล่า
จ้ะ
นี่ครับโอ้ปลาแดกขวด
อือหือ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
แซ่บนะเนี่ย
จะสูตรได้แล้ว
นี่นี่นี่แซ่บ
น้ำปลา
แซ่บแซ่บ
นี่ครับ
ถ้าขวดเหลืองนี่อีกอีกเรื่องหนึ่งคนนั้นใส่แกงใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
นั่นน่ะอืม แต่แม่บุญล้ำโอ้โหแม่บุญล้ำอ่ะทั่วทั่วทั่วภาคเลยบ้านทางบ้านเราก็มีแม่บุญล้ำแม่บุญล้ำดังนะแต่ก่อนเลยค่ะ
อืม ไหนไหนไหนใส่กันนะ
นี่ค่ะนี่นะ
ตลาดแม่บุญล้ำ
ดังนะแถวบ้านเราอ่ะดังมากเลย
อืม
คนอยู่พี่เป็นขายขวดเท่าไหร่คะ
อันนี้มันสิสามสิบห้าบาท
อ๋อ
บีบมะนาวลงไปนะครับ
อยู่บ้านเฮาอยู่สามสิบห้าหรือสี่สิบนี่ล่ะประมาณนั้น
อยู่กาฬสินธุ์ที่ห้า
คุณแม่บีบมะนาวลงไปโอ้ยเป็นตาแซ่บ
มาถึงใส่ค่ารถเนาะ
เป็นน้ำอ่วงหลวงเป็นน้ำอ่วงหลวง
อร่อยน่าอร่อย
ว้านะครับ อันนี้ ปูบ่ครับ
ปูค่ะ
ปูปูดองใส่เลยใส่เลยครับปูดอง
ใส่บ่ปูดองไส้ ตามสูตรบ้านเฮาละลูก
ปูบ้านเฮาหรือปูทะเล
ปูทะเลจ้ะ
ปูทะเล
อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะ
อืม
นี่ครับปูทะเลครับนี่โอ้ย ปูทะเลใส่ลงไป มะเขือเทศ
บ้านเฮาจังหมักเกลือเกลือที่ มะเขือเกลือหน่อยๆนะ
นี่ครับผมกำลังอยู่บูธของอำเภอเมืองกำแพงเพชร นะครับ
มาจากสวนคุณพงษ์
มาจากสวน
คุณพงษ์
คุณพงษ์นะครับ นี่ครับ
คุณพงษ์ควายยิ้ม
คุณแม่เพิ่นมาจากสวนคุณพงษ์ พลอยยิ้ม นะครับ ตำบักฮง
อืม นะแต่แซ่บเลย
ใส่เส้นนะครับนี่ใส่เส้นลงไป
แครอทป่ะจ้ะ
บ่ใส่จ้ะบ่ใส่บ้านเฮาบ่ใส่อืมจ้ะ
เพราะว่าบางคนก็บ่
อืม อืมอ่าตำมาโอ้ยเป็นแต่แซ่บครับ
อืม อืม
หอม
แซ่บจ้ะ หอมปลาแดกปลาแดกอันนี้แซ่บเลยแซ่บ
หอมหินหิน หอมหินหินครับหอมบักนาวหอมปลาแดก นี่นะครับ มาเบิ่งกันนะนี่ครับ
นัวบ่ซิมมันกันเด้อ
นี่ครับโอ้ยเป็นแต่แซ่บนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอเคแล้ว ใส่อีกมันสิเข้ม
ใส่ถุงหรือใส่ถ้วย
ใส่ถุงค่ะก็จะกลับบ้านกินบ้าน
นี่ครับ ตำบักฮง กำลังนี่คือผู้ฝัน
ค่ะ
นะครับมาจากขอนแก่นนะครับมาอยู่กำแพงเพชร
เอาข้าวเหนียวบ่จ้ะ ข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวได้แล้วจ้ะ
นะครับ
มองจ้าซื้อซื้อ
นี่ครับ เขตอำเภอเมือง
อ๋อ
หาอะไรไม่เจอ
เสร็จเรียบร้อย ตำบักฮงอีสาน เสร็จเรียบร้อยคุณแม่นี่ยายติ๊กรับเอา
อ่าตังค์อยู่นั่น
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้นี่อันนี้เป็นของอำเภอไทรงามอำเภอไทรงาม
อันนี้
น้ำอ้อยสด
อันนี้อะไรกันนั่นอย่าง
เปนอน
เออโอ้
นะครับนี่อำเภอไทรงาม
ยังแข็งนึกว่าอะไร
อำเภอไทรงามก็มีเปนอนนะครับอันนี้เปยวน
อืม
ร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีน้ำอ้อยสด นะครับขวดละสิบบาทเท่านั้นนะครับ น้ำอ้อยสดนะครับอำเภอไทรงาม
ใส่ถุงเลย
แล้วก็มีผลผลิต จาก
โอ้สิบบาท
เกษตรกล้วย กล้วยน้ำว้าบ่เนี่ย อันนี้ขายสิบห้าบาท
มีไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้แต่
ตอนนี้ก็บอกกล้วยเป็นราคา
แพงอะไรกล้วย กล้วยน้ำว้าแพง
ใช่ค่ะ
นี่ขายแค่สิบห้าบาทนะ
เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะ
อืมสิบห้าบาทกล้วยน้ำว้านะครับ มะเขือ
เอาวีหนึ่งสิ
ไม่เอามะเขือกินกับตำบักหุ่ง
เอาไปวันนี้ตอนเย็นสุกเลย เคยซื้อกล้วยกลับแล้ว
อันนี้เป็นข้าวนะครับเป็นข้าว
ซื้อไปแล้วพอแล้วก็ไม่กินเลยโอ้ยสุกเร็ว
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากอำเภอไทรงามนะครับ ไทรงาม
อันไหนก็ได้เลือกเลย
อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีกล้วยน้ำว้าถูกมากสิบห้าบาท
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อันนี้เรียกข้าวแตน
หยิบให้เลยคิดละสิบ
ข้าวแตนนะครับ กระติบข้าวก็มีสื่อน้ำอ้อย
แล้วก็ซื้อ
ผลิตภัณฑ์จากอำเภอไทรงามครับมื้อนี้มาแสดงในงานเกษตรแฟร์ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาได้เลยครับมาเที่ยวงานนี้ของอำเภออย่างครับของอำเภออะไรครับเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อำเภออะไรครับ
อ่ามาจากเกษตรกรเป็นพ่อค้าแม่ค้า
โอ้เกษตรกรนะครับ อันนั้นเป็นอำเภอไทรงาม
ได้
อันนี้แอปเปิล
ได้นะคะ เป็นมะม่วงของโกสัมพีบ้านเรา
แอป อืมโกสัมพี
จ้ะ
ไปแล้ว
วันนี้เปิดงานนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เปิดงาน
เปิดงาน
ช่วง หกโมงเย็น
หกโมงเย็นเดี๋ยวจะ
มีการแสดงของนักศึกษาจากราชภัฏกำแพงเพชรมาด้วย ขอเชิญนะคะ
เดี๋ยวจะกลับมาใหม่อยู่
ค่ะ
ทุเรียนก็มีอันนี้ปลูกเองนะครับ
อ๋อ ทุเรียนของกำแพงเพชรก็มี
อ๋อกำแพงเพชร หมอนทองนะครับทุเรียนหมอนทอง ขอบคุณนะครับ ครับผม องุ่นก็มี โอ้อันนี้เป็น อำเภอคลองขลุง สวัสดีครับ
ไลฟ์สดใช่ไหมคะ
อำเภอคลองขลุงครับ
นี่ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะมาจากวังไท
<laughs> นี่ครับอำเภอคลองขลุงนะครับ คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรมาแสดงในงานเกษตรแฟร์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบเจ็ด กี่ปีเนี่ย กี่ปี
สองร้อยหกสิบสาม ณ ลาน สิริกิติ์อุทยานครับ นะครับติดริมปิง ติดริมปิง
ลิ่มจริง
นะครับถ้าสนใจ สินค้าของอำเภอคลองขลุงนะครับ มีอันนี้เรียก
แม่ค้าก็หน้าตาดีค่ะก้อนเชื้อเห็ด
อันนี้เรียก เชื้อเห็ด
ใช่ครับ
เป็นเชื้อเชื้อเห็ดอะไรครับ
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน
โอ้เชื้อเห็ดนางฟ้าเอาไปก็ปลูกได้เลยงอกเลย
งอกเลย
นี่ตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่างนี่ไหมเห็ดตัวอย่าง
อันนี้เห็ดขอนนี่เห็ดนางฟ้าภูฐาน
โอ้เห็ดขอนอันนี้เห็ดนางฟ้านะครับ
ตามร่มบุญฟาร์ม
ร่มบุญฟาร์ม ร่มบุญฟาร์มอำเภอ
อำเภอคลองขลุงตำบลวังไทร
คลองขลุงนะครับ นี่ครับ เจ้าของมาครับ
แม่ค้าสวย
<laughs> โอ้มีหลายแนวนะครับมีหลายอย่างนะครับ
มีหลายแนว
มีหลายแนว <laughs> น้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำบ๊วยสิบบาทเท่านั้นนะครับ มาอุดหนุนน้ำกระเจี๊ยบหน่อย นี่ครับ นี่ครับ
แป้งข้าวหมากจาก
อืม
เค็มทองม้วนขนมเปียก
โอ้นี่เข้ามาเข้ามา กี่บาทสิบบาทพอเข้ามา เมาไหมเข้ามา
อันนี้ใช่ไหม
เออ
อันเท่าไหร่กันเนี่ย
สิบบาท
อร่อยค่ะ
กินเลยหรือว่ากลับไปบ้านคะ
กลับบ้านเดี๋ยวตอนเย็นจะมาใหม่มาเปิดงานเดี๋ยวอันนี้ถ่ายหัวม้วนไปก่อน <laughs> ถ่ายหัวม้วนไปก่อนตอนเย็นจะมาเปิดงาน
อันนี้หนึ่งอัน แล้วอะไรอีกวะ
อะไรอีกไหมคะ
อันนี้นะ
นี่ครับ
อันนี้อะไร
อำเภอคลองขลุง
นี่เปียกปูนจ้า
แล้วอันนี้ล่ะ
นะครับอำเภอคลองขลุง
มะม่วงแช่อิ่ม
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
สิบบาทเองค่ะเนี่ยค่ะ
เออเอา
เป็นบูธของอำเภอคลองขลุงนะครับ
ใส่ด้วยกัน อันนี้หนึ่งอันแล้วก็อันนั้นหนึ่งอันพอยี่สิบ
มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นข้าว
กลัวแกมา
เป็นผัดหมี่ซั่วค่ะ
โอ้ผัดหมี่ซั่ว
ไทยกล่องละยี่สิบบาท
ผัดไทยของละยี่สิบบาทเท่านั้น นะครับ วันที่สิบสี่ถึงสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยากทานของอร่อยๆมาเลยครับ
น่าแซ่บน่าแซ่บอยู่ที่
มาคลอง
อ่า
มีบูธ
บูธของอำเภอคลองขลุงนะครับ นี่ครับ มาเลยครับ แม่ค้า แม่ค้ามีแต่คนสวยๆ
นครตะวันทัวร์ดูข้างหลัง
แม่ค้า นี่ครับ
เขาออกอากาศไลฟ์สดด้วย
อ่า นี่ครับ
ช่องใน YouTube ใช่ไหมคะ
มีแต่คนสวยๆนะครับนี่ครับ
คลองขุงเขาคัดคนมาค่ะ คัดคนค่ะ
ครับ
คัดหน้าตา
ขอบคุณมากนะครับ
ของดีไม่พอ
คนขี้เหร่ไม่มีสิทธิ์
<laughs> ครับ
ของดีอำเภอเมืองคลองขลุง
ใช่
โอ้ ของดีเมืองคลองขลุง
ใช่ค่ะ
คนคนขี้เหร่เขาไม่ให้ออกมา
ถูกค่ะ
เขาเฝ้าบ้าน
<laughs>
ของดีเมืองคลองขลุงค่ะ
ครับขอบ
ขายก็
นี่ใช่ไหมของดี
คนขายก็ต้องคัดมาเด้ออันนี้นี่นี่ผ่านเนี่ยคนนี้ผ่าน ทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านมีคนเดียวผ่าน
คนเดียว
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ งานเกษตรแฟร์ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาเลยนะครับ ที่นี่ มีทุกอย่างนะครับ ที่จะให้ ให้ให้ให้ทานนะครับ ให้ทานนี่เขียวนะขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณ